สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการติดตั้ง MetaMask Wallet บน Google Chrome นะครับ หรือว่า Microsoft Edge นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็โอนเหรียญ MVP Coin ได้ง่ายขึ้นนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากเลยนะครับ ทั้ง Google Chrome แล้วก็ Microsoft Edge เนี่ยทำเหมือนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดที่Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์ metamask.io นะครับ แล้วก็คลิกที่ Download Now ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากด Install MetaMask for Chrome นะฮะ จากนั้นก็จะหน้าจอก็จะพาเราไปที่ Chrome Web Store นะฮะ แล้วก็เราคลิกที่ Add to Chrome ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกที่ Add Extension นะฮะ จากนั้นรอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะติดตั้งอัตโนมัตินะครับ โอเค เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอยินดีต้อนรับสู่ MetaMask นะครับ ให้เราคลิก Start ได้เลยนะครับ อันนี้ขั้นตอนก็จะมีการ Import Wallet หรือว่าสร้าง Wallet ใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้เราเคยแนะนำไปแล้วนะฮะ เราจะนำไอคอนนะครับ MetaMask นะครับ ให้ขึ้นมาบริเวณมุมบนขวานะครับ ให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้เราคลิกที่จิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด pin ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้เรานะครับ เราก็จะสามารถเรียกใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเค ก็ขอแนะนำการติดตั้ง MetaMask Wallet บน Google Chrome หรือว่า Microsoft Edge เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ